สวัสดีครับ นี่คือบอร์ดนิสสันนั่งขับนะครับ หนึ่ง บี ประมาณนี้ครับ รหัส ก็มาด้วยอาการเสียนะครับ คือรถเดินหน้าถอยหลังไม่ได้นะครับ Error code ที่โชว์คือ D ขีดสี่ศูนย์แปดนะครับ จากคู่มือแจ้งว่าเป็นตัว ไอ จี บี ที ช็อตนะครับ ผมก็ได้ทำการเช็คนะครับ ปรากฏว่าเจอตัวตรงกลางนี่ครับ ค่า G และค่า S ของสองตัวนี้ของ ไอ จี บี ที ตัวกลางเนี่ย ค่ามันเสื่อมนะครับ ยังไม่ช็อตนะครับ ถ้าเกือบนะครับ น่าจะมีอาการ leak ครับ ก็เลยปรากฏโชว์โค้ดนะครับ รถก็ตัดระบบวิ่งนะครับ คือตัดหมดเลยแหละครับ ทั้งวิ่งทั้งยกแล้วก็ชุดพวงมาลัย ส่วนลักษณะของบอร์ดด้านบนนะครับ ก็จะมี อันนี้เป็นชุดควบคุมการเคลื่อนที่ อันนี้เป็นชุดปั๊มไฮดรอลิกนะครับ ก็เดี๋ยวได้ทำการเปลี่ยน ไอ จี บี ที นะครับ แล้วรุ่นนี้ที่จะชอบเจอคือโค้ดห้าห้าแปดนะครับ ห้าห้าแปด เป็นการสื่อสารระหว่างหน้าจอแล้วก็บอร์ดชุดนี้นะครับ บอร์ดชุดนี้ แล้วก็นี่คือตัวสื่อสารนะครับ คือเบอร์นี้นะครับ สื่อสาร แต่ไม่ค่อยเสียแล้วครับ เช็คแล้วก็ไม่ค่อยเสีย แต่ส่วนใหญ่ห้าแปด จะเกิดจากการที่ว่าเนื่องจากว่ารถคันนี้สามารถมีการกดที่หน้าจอนะครับ คือฟังฟังก์ชันในการเช็คตัวเองนะครับ ตรงนั้นนะครับ ถ้าเรากดผิดพลาดหรือว่ากดแช่นานนะครับ อาจจะเป็นปัญหาให้เกิดโค้ดห้าห้าแปดขึ้นมาได้นะครับ สวัสดีครับ